เรียนคณะกรรมการทุกท่าน กับผมนาย Sutham Damnoen ในนามโครงการจิตอาสาเพื่อสังคม ขอขอบคุณกรรมการทุกท่านที่ให้โอกาสกับผมมานำเสนอแผนการจัดกิจกรรม Read for the Blind ในวันนี้ครับ กับผมจะใช้เวลาในการนำเสนอประมาณ สี่ นาทีนะครับ โดยผมจะใช้รูปภาพและ PowerPoint เป็นสื่อประกอบในการนำเสนอนะครับ หลังจากผมได้นำเสนอเสร็จสิ้นแล้ว ผมก็จะให้คณะกรรมการได้ซักถามและเสนอข้อคิดเห็นเพิ่มเติมได้ครับผม กรรมการทุกท่านครับ ทุกท่านคงรู้สึกได้ว่าเราโชคดีแค่ไหนที่ได้เห็นได้ยิน ได้สัมผัส ได้เรียนรู้ และมีความสุขกับทุกๆสิ่งในโลกที่เรามองเห็น แต่ทุกท่านรู้หรือไม่ว่าสำหรับคนอีกกลุ่มหนึ่งที่ไม่มีโอกาสเหมือนเราอย่างผู้พิการทางสายตา ปัจจุบันคนไทยตาบอดกว่า เจ็ดแสน คน ซึ่งบุคคลเหล่านี้นับเป็นส่วนหนึ่งของสังคมไทย และปฏิเสธไม่ได้ว่ายังพบปัญหาช่องว่าง ระหว่างผู้ที่มีสายตาปกติ และผู้ที่พิการทางสายตา อันเนื่องมาจากคนตาบอดขาดโอกาสในการเข้าถึงสื่อสารสนเทศต่างๆ สิ่งเหล่านี้ส่งผลกระทบโดยตรงต่อการใช้ชีวิตของคนตาบอดในยุคปัจจุบัน เราในฐานะคนธรรมดาคนหนึ่งที่ได้เห็นสิ่งต่างๆมากกว่า ก็สามารถให้ความรู้และสร้างความบันเทิงให้กับคนตาบอดได้ โดยการอ่านหนังสือให้คนตาบอดฟัง ผ่านการสร้างหนังสือเสียงของตนเอง โครงการ Read for the Blind นะครับ คือแอปพลิเคชันอ่านหนังสือเพื่อผู้พิการทางสายตา เป็นกิจกรรมที่จะช่วยให้ผู้พิการทางสายตาได้รับข้อมูลข่าวสาร ความรู้ ความเพลิดเพลิน จากหนังสือที่เราได้อ่านหลากหลายประเภท ให้ผู้พิการทางสายตาได้ฟัง เพื่อเป็นการเพิ่มหนังสือเสียง แบ่งปันความสุข ความสนุกและความรู้ จากหนังสือที่เราชอบ ผ่านเสียงให้กับผู้พิการทางสายตา อีกทั้งยังฝึกการเป็นผู้มีจิตอาสาและใช้เวลาว่างให้เกิดประโยชน์ กระผมจึงขอนำเสนอแผนการจัดกิจกรรม Read for the Blind โดยมีรายละเอียดดังต่อไปนี้ครับ กิจกรรมที่ผมจะนำเสนอให้ชื่อว่า เสียงแห่งแสงสว่างเพื่อคนตาบอด กรรมการทุกท่านครับ ปัจจุบันคนตาบอดยังขาดโอกาสในอีกหลาย ๆ ด้าน อีกทั้งหนังสือเสียงในห้องสมุด สมาคมคนตาบอดแห่งประเทศไทย ก็มีเพียง เจ็ดพัน เล่มเท่านั้น ซึ่งเป็นจำนวนที่น้อยมาก และไม่เพียงพอต่อผู้พิการทางสายตา อันดับแรกนะครับ ประชาสัมพันธ์กิจกรรม ผ่านสื่อออนไลน์ Facebook และ Instagram ทั้งขององค์กรและของโครงการ อันดับที่สองนะครับ ชี้แจงรายละเอียดวิธีการอ่านที่ถูกต้อง และวิธีการใช้แอปพลิเคชัน Read for the Blind ให้กับจิตอาสาและผู้ที่รักในการอ่าน โดยในส่วนนี้จะไม่มีค่าใช้จ่ายใด ๆ ทั้งสิ้นครับ อันดับที่สามนะครับ ในทุกๆการอ่านหนังสือหนึ่งเล่ม จะได้รับสแตมป์หลอดไฟหนึ่งอัน เปรียบเสมือนเป็นการสร้างแสงสว่างให้แก่คนตาบอด ไปทีละนิด ทีละนิด จนเกิดแสงสว่างดวงใหญ่ ถ้าหากท่านสะสมสแตมป์หลอดไฟครบ สิบ อัน ก็จะได้ของที่ระลึกจากโครงการ ไว้เป็นความภาคภูมิใจและความทรงจำที่ดีครับ อันดับสุดท้ายนะครับ ท่านสามารถอ่านได้ทุกวันไม่จำกัด แต่การอ่านและการใช้แอปพลิเคชันนั้นจะต้องถูกต้องตามรายละเอียดที่ผมได้แจ้งไว้ในลำดับที่สองครับ การอ่านหนังสือเสียงสามารถทำได้ง่ายผ่านสมาร์ทโฟน สามารถทำได้ทุกที่ทุกเวลา ไม่ว่าจะเป็นเวลาว่าง วันหยุด หรือก่อนนอน ดังนั้นเพียงคุณมีใจรักและจิตอาสาที่จะทำเท่านั้น หนังสือเสียงเพื่อคนตาบอดที่สร้างโดยคุณก็จะเกิดขึ้นทันที กับผมคิดว่าแผนการจัดกิจกรรมที่ได้นำเสนอไป จะสามารถทำให้มีหนังสือเสียงเพิ่มมากขึ้น และมีเพียงพอต่อผู้พิการทางสายตาไม่มากก็น้อย และกระผมก็เชื่อเป็นอย่างยิ่งว่าผู้พิการทางสายตาเหล่านี้ จะได้รับทั้งความรู้ ความสุข ความสนุก และที่สำคัญคือได้เห็นแสงสว่างนำทางอันยิ่งใหญ่จากหนังสือเสียงที่ทุกคนได้สร้าง อีกทั้งยังทำให้ผู้อ่านเกิดความภาคภูมิใจในตนเอง และมีความสุขที่ได้เป็นส่วนหนึ่งในการสร้างแสงสว่าง ให้แก่คนตาบอดให้มีชีวิตที่สดใสมากยิ่งขึ้นครับ ทุกเสียงอ่านของท่านคือคุณค่าและประโยชน์อันยิ่งใหญ่ของคนตาบอด แล้วอย่าลืมมาอ่านหนังสือเสียงเพื่อคนตาบอดกันนะครับ